เมื่อสุดยอดสตันท์แมนที่หมดไฟ ถูกทาบทามให้กลับมารับบทอีกครั้ง หลังจากที่นักแสดงหลักที่วางไว้หายตัวไปอย่างลึกลับ เขาจึงต้องมารับบทแทน และทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ แต่ทว่าเรื่องราวมันกลับมีมากกว่านั้น แต่มันจะเป็นเรื่องอะไร เรามาดูเนื้อหากันเลยครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของหนังเรื่อง The Fall Guy ปี 2024 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Movie4U ด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่โคลชายหนุ่มซึ่งทำหน้าที่เป็นสตันท์แมน โดยเขาเล่าให้ฟังว่างานของเขาเป็นงานที่สำคัญกับการผลิตภาพยนตร์มาก แต่เป็นงานที่ไม่มีใครรู้จักหน้าตา และไม่มีใครรู้จักชื่อ และตอนนี้เขาก็ได้คบอยู่กับโจดี้ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานในกองถ่ายของเขา และมั่นใจได้เลยว่าโจดี้ต้องมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ในการเป็นผู้กำกับแน่ๆ แต่เมื่อโคลได้แสดงสตันท์ในฉากฉากหนึ่งจบ ทีมงานกองถ่ายก็ได้มาบอกว่าทอมไรเดอร์ซึ่งเป็นคนที่เขาเล่นเป็นสตันท์ให้ ได้มาขอคุยกับเขาหน่อยครับ ซึ่งในตอนนั้นน่ะทอมไรเดอร์เป็นนักแสดงแอคชั่นฮอลลีวูดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และตอนนี้เขาเป็นสตันท์ให้กับเขามากกว่า 6 ปีแล้ว และทอมได้มาบอกกับเขาว่า บางฉากในหนังที่นายเล่นแทนฉันน่ะมันดูไม่ค่อยเหมือนตัวฉันสักเท่าไหร่ และอยากให้นายลองใหม่อีกรอบ แล้วเขาก็ได้มาคุยกับโจดี้ว่า จบงานเนี้ยเราไปเที่ยวชายหาดกันสักทีนะ เพื่อคุ้มกับความเหนื่อยในงานนี้ของเรา แล้วโคก็ได้มาแสดงสตันท์อีกครั้ง ซึ่งเป็นฉากที่โหนสลิง ซึ่งเขาถูกปล่อยลงมาจากตึกครับ แต่ว่าอุปกรณ์ safety บางอย่างเนี่ยมีปัญหาทำให้โคตกลงมาที่พื้นโดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันทำให้เขาถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลจากอาการบาดเจ็บ 18 เดือนต่อมา โคยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่บ้านครับ แล้วเขากับโจดี้ก็เริ่มห่างหายกันไป โดยที่เขาพยายามหลบหน้าจากทุกคน เพราะอาการบาดเจ็บครับ โดยเขาต้องไปทำงานเป็นเด็กรับรถอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และโปรดิวเซอร์คู่บุญของทอมไรเดอร์ที่ชื่อว่าเกลก็โทรมาหาโคลแล้วบอกว่า ฉันขอโทษกับเรื่องทั้งหมดนะ แล้วพวกเราอยากได้นายกลับมาทำงานอีกครั้ง เขาก็บอกครับว่าถ้าผมมีอาการบาดเจ็บจากการทำงาน แปลว่าใกล้เวลาปลดเกษียณของผมแล้ว แต่เกลก็บอกว่านั่นเป็นแค่อุบัติเหตุนะ แล้วทอมก็อยากจะขอความช่วยเหลือ และอยากให้เขาบินมาหาที่ซิดนีย์เพื่อเล่นหนังในวันพรุ่งนี้ แต่เขาก็บอกว่า ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เกลก็บอกว่าฉันจะไม่ยอมให้นายทิ้งพรสวรรค์ของนายไปทำงานอย่างอื่น นายไม่สมควรเป็นเด็กรับรถ นายควรที่จะซิ่งมอเตอร์ไซค์ให้ทุกคนเห็นในภาพยนตร์ ซึ่งทีแรกเนี่ยเขาก็ทำท่าจะไม่ยอมครับ แต่เมื่อเขารู้ว่าโจดี้เป็นคนกำกับหนังเรื่องนั้น ซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกของเธอ เขาก็พร้อมจะไปทำงานทันที แล้วเขาก็ได้ดริฟต์รถของลูกค้าโชว์ที่หน้าร้านอาหารที่เขาเป็นเด็กรับรถ เพื่อเป็นการประกาศศักดาว่าเขาลาออกจากการเป็นเด็กรับรถแล้ว และจะกลับไปทำงานเป็นสตันท์อีกครั้งครับ เขาได้เดินทางไปที่ซิดนีย์แล้วก็ได้มาที่กองถ่าย แล้วมาคุยกับแดน ผู้กำกับคิวสตันโดยพวกเขาให้โคมาขับรถผาดโผนโดยเป็นการขับทะลุระเบิดริมชายหาด แล้วโคก็มาบอกกับแดนว่าทรายชายหาดไม่ดี ความแน่นชายหาดไม่พอ เราต้องเลื่อนการถ่าย ไม่งั้นน่ะรถจะไถไปทั่ว แต่แดนก็บอกเขาว่า เห็นแก่โจดี้เถอะซีนเนี้ยมันสำคัญมากสำหรับเธอ แล้วนายก็เป็นคนเดียวที่ทำได้ ก่อนที่โคจะยอมขับ แล้วโคก็เริ่มขับรถหลบระเบิดครับ แล้วเขาก็บ่นว่าทรายมันแน่นไม่พอทำให้รถมันไถล แล้วเขาก็กดปุ่มที่รถทำให้รถคว่ำแล้วกลิ้งไปกับชายหาดแปดตลบ จนรถพังยับยุยี่ แล้วโคก็ได้คลานออกมาจากรถที่เสียหาย ก่อนที่ทุกคนจะชื่นชมเขาครับ และบอกว่านายทำได้ว่ะโค และเมื่อถอดหมวกกันน็อกออก โคก็ได้พบกับโจดี้ แล้วโจดี้ก็ถามเขาว่า นี่เป็นความคิดใครที่พาเขาเข้ามาที่นี่ และฉันไม่ได้อนุมัติให้พาตัวเข้ามา ก่อนที่โจดี้จะขอคุยกับโคตามลำพัง โจดี้น่ะไม่พอใจโคมากๆ ที่อยู่ดีๆเนี่ยเขาก็โผล่มาที่กองถ่าย แล้วโคก็บอกกับโจดี้ว่า ผมรู้ว่าเรามีเรื่องเข้าใจผิดกัน แต่โจดี้ก็บอกเขาว่า แน่นอนน่ะเราไม่ได้คุยกันมาเป็นปีแล้ว แล้วเขาก็บอกว่า คุณเป็นผู้กำกับแล้วดูดีนะ เพราะคุณใส่อะไรก็ดูดี แม้แต่ไม่ใส่อะไรก็ยังดูดี แล้วโจดี้ก็บอกกับแดนว่า ฉันขอสตันท์แมนคนอื่น ไม่เอาคนนี้ แต่ว่าแดนก็บอกว่าเราไม่มีคนเหลืออยู่แล้ว และต่อไปเป็นฉากไฟไหม้ ซึ่งเขาเล่นได้คนเดียว ซึ่งโจดี้ได้กำกับหนังสงครามอวกาศ แล้วในฉากต่อไปก็เป็นโคลที่รับบทคนโดนไฟไหม้ และกระเด็นไปกระแทกกับหินครับ ก่อนที่โจดี้จะแกล้งเขาและบอกว่าซีนเมื่อกี้มันใช้ไม่ได้ โคลต้องโดนเผาอีกรอบ แล้วทีม costume ได้มาจุดไฟใส่ตัวเขาและแสดงอีกครั้งครับ และยังไม่จบแค่นั้น โจดี้บอกว่าเมื่อกี้เสียงมันไม่ชัดต้องเอาใหม่อีกรอบนะโคลแล้วเขาก็ได้คุยกับโจดี้เรื่องความสัมพันธ์ผ่านโทรโข่งโดยที่โจดี้เล่าบทหนังเปรียบเทียบกับเรื่องตัวเองให้โคลฟังว่า คู่รักสองคนกำลังคบหาดูใจกันอยู่ แล้วฝ่ายพระเอกเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บ แล้วเขาก็หายหน้าหายตาไปกว่า1 ปีเต็ม จนฝ่ายหญิงได้ลองคบกับคนใหม่ๆ ซึ่งเป็นประสบการณ์ความรักที่ยอดเยี่ยม แล้วถ้านายเป็นพระเอกล่ะ โคลนายจะทำยังไง โคลก็บอกว่าพระเอกน่าจะรู้สึกว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กับความเสียใจตั้งแต่ตอนนั้น และเขากลัวว่าเขาจะไม่มีโอกาสให้แก้ตัวกับเธออีกแล้ว แล้วเขาก็รอมานานเกินไป แล้วโคลก็บอกกับโจดี้ว่า ผมขอโอกาสอีกครั้ง เมื่อโคลได้แสดงเสร็จ เขาได้มาคุยกับเกล แล้วเกลก็บอกว่านายขับรถกลิ้งแปดตลบ มันทำลายสถิติโลกเลยนะ แต่เขาก็บอกว่าโจดี้ไม่อยากให้ผมมาที่นี่ แล้วคุณน่ะตามผมมาทำไม เกลก็บอกว่านายสมควรได้รับโอกาสครั้งที่สองแล้วเกลก็บอกอีกว่าฉันจะพูดความจริงกับนายเลยนะทอมไรเดอร์หายตัวไปแล้วเขาไปยุ่งเกี่ยวกับพวกคนมีอิทธิพลสีเทาและเราก็แจ้งตำรวจไม่ได้แต่ฉันน่ะอยากให้นายไปหาเขาให้เจอแล้วเนี่ยมันก็หนังเรื่องแรกของโจดี้นะนายต้องอยากช่วยเธอสินายไม่อยากให้พระเอกหายไปในหนังเรื่องแรกของเธอหรอกและนายน่ะมีเวลา48ชั่วโมงเท่านั้นแล้วโคลก็ได้มายืมรถกระบะของกองถ่ายเพื่อเอาไปใช้หาตัวไรเดอร์ โคลได้ขับรถไปที่บ้านของทอมและได้ไปเคาะบ้านเขาและเขาก็ได้กดรหัสเข้าบ้านที่เกลได้ให้มาแล้วก็เข้าไปในบ้านของทอมแต่ปรากฏว่าในบ้านน่ะไม่มีคนอยู่เลยเขาได้เข้าไปชงกาแฟในบ้านดื่มและก็มีผู้หญิงคนหนึ่งถือดาบคาตานะพุ่งเข้ามาฟันโดยที่เขาเนี่ยยังไม่ทันตั้งตัวแล้วเธอก็ได้กระโดดเข้ามาฟันตัวเขาแต่โคลก็ได้โยนผ้าห่มไปที่เธอแล้วเขาก็มาหลบหลังโซฟาและพยายามหลบการฟันของเธอไปเรื่อยๆแต่ในที่สุดเธอก็จับเขาได้โดยเธอเอาปลายดาบมาจ่อที่หน้าของเขาเขาก็ถามว่าทำไมคุณหน้าคุ้นจังผมรู้จักคุณมาจากที่ไหนเธอก็บอกว่าฉันเป็นดาราหนังที่ชื่อว่าอิกกี้สตาร์แล้วฉันก็เป็นแฟนของไรเดอร์เขาก็บอกว่าผมเคยเล่นหนังเรื่องเดียวกับคุณแต่เธอก็ไม่ฟังแล้วเธอก็ไล่ฟันโคอีกครั้งแต่ว่าเขาก็หลบได้เขาก็บอกว่าผมเป็นแค่สตันท์แมนแล้วเธอก็เอาศอกกระแทกเข้าที่หน้าโคจนตัวของเขากระแทกกับกระจกบานยักษ์แล้วก็ล้มลงไปกับพื้นเธอก็ได้พุ่งเข้ามาแทงเขาแต่ว่าโคก็หลบได้เธอจะใช้ดาบแทงไปที่โคแต่ดันแทงไปที่ผนังครับและตัวได้กระเด็นไปนอนอยู่บนเตียงและเมื่อโคจะดึงดาบออกมามันก็ออกมาแค่ฝักดาบโคก็เลยถามเธอว่านี่มันเป็นดาบปลอมเหรอเนี่ย อิกกี้ก็เลยถามเขาว่าถ้านายแสดงหนังเรื่องเดียวกับฉันจริงๆแล้วนายจะแอบเข้ามาในบ้านทำไม เขาก็บอกว่าเขามาตามหาไรเดอร์ อิกกี้ก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาเมายาแล้วก็หวาดระแวงสุดๆไปเลยว่าจะมีคนมาฆ่าเขา เขาถามว่าพอจะรู้ไหมว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน อิกกี้ก็บอกว่าเขาอาจจะอยู่ที่คลับแต่ว่านายต้องแต่งตัวให้ดีเพื่อที่จะเข้าไปในคลับได้เขาก็ได้ปลอมตัวเป็นทอมไรเดอร์แล้วเข้าไปในคลับแล้วก็ได้ไปคุยกับดูนเพื่อนของไรเดอร์แล้วก็ถามว่าผมแค่มาตามหาไรเดอร์เพราะว่าเขาน่ะไม่ไปทำงานแต่ดูนก็ชวนเขาดื่มเมื่อรู้ว่าเขาเป็นสตันท์แมนเมื่อเขาดื่มไปเขาก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีสติเพราะเครื่องดื่มที่เขาดื่มนั้นน่ะผสมยาเสพติดเข้าไปด้วย และเมื่อการ์ดของดูนพยายามจับตัวเขาเขาก็ตอบโต้ด้วยการต่อยและถีบเข้าไปที่บอดี้การ์ดเขาก็ได้หยิบขวดแชมเปญฟาดไปที่การ์ดอีกหนึ่งคนก่อนที่จะสาดถังน้ำแข็งใส่พวกมันแล้วโคก็ได้หยิบขวดแชมเปญไปฟาดพวกมันอีกครั้งก่อนที่เขาจะเอาแชมเปญทิ่มไปที่ท้องของการ์ดคนหนึ่งและเอาจุกก๊อกโยนใส่หน้าการ์ดอีกคนและก็ถีบมันตกน้ำ และในตอนนั้นน่ะดูนก็รู้สึกว่ามันกำลังอันตรายขึ้นมาเขาก็เลยรีบวิ่งลงไปจากคลับแล้วก็ขับรถหนี ส่วนโคก็ได้วิ่งไปดักหน้ารถของดูน แต่เขาก็ถูกรถชน และเขาก็เดินมาหาดูน แล้วดูนก็บอกกับโคว่า นายต้องใจเย็นๆก่อนนะ โคถามว่าฉันจะไปหาตัวไรเดอร์ได้จากที่ไหน ดูนก็บอกว่านายต้องไปถามเควินที่โรงแรม แล้วบอกรหัสลับกับพนักงานโรงแรมว่าผลไม้รวม เพราะเขารู้ว่าไรเดอร์อยู่ที่ไหน เขาก็ถามว่าอาการเมายาของผมเมื่อไหร่ที่มันจะหาย ดูนก็บอกว่าจนกว่านายจะเลิกเห็นม้ายูนิคอร์นนั่นแหละ โคได้เข้ามาที่โรงแรม แล้วก็บอกกับพนักงานต้อนรับของโรงแรมว่าผลไม้รวม แล้วทันใดนั้นเอง โจดี้ก็ได้โผล่มาข้างหลังเขาครับ และโจดี้ก็ถามว่านายไปทำอะไรมา ทำไมนายสะบักสะบอมขนาดนี้ แต่โคก็บอกว่าคุณสวยมากเลย แล้วโจดี้ก็ได้ถามว่าหลังจากบาดเจ็บคุณหายไปไหนมาเป็นปี ซึ่งในตอนนั้นน่ะฉันเองก็ต้องการคุณ แล้วเกลก็ได้มาตามตัวโจดี้ให้ไปคุยกับค่ายหนังก่อน แล้วเควินก็ได้มาหาโคลแล้วเขาก็ได้ให้กุญแจห้องกับโคลแต่มันก็สแกนเข้าห้องไปได้ จนโคลต้องพังประตูเข้าไปในห้องครับ แล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาหาโคลซึ่งมันก็คือโจดี้ แล้วเขาก็คุยปรับความเข้าใจกับโจดี้ แล้วยูนิคอร์นก็ยังอยู่ในห้อง แปลว่าโคลยังไม่หายเมายา แล้วโคลก็ได้เจอศพของเฮนรี่ สตันท์แมนคนใหม่ของไรเดอร์ นอนแช่น้ำแข็งอยู่ในอ่างอาบน้ำ เขาก็ได้บอกเรื่องนี้กับเกล ก่อนจะออกจากโรงแรม โคลก็ได้แจ้งตำรวจว่าเขาเจอศพคนอยู่ในอ่างอาบน้ำ และเมื่อตำรวจพาเขามายังที่เกิดเหตุ ก็พบว่าศพของเฮนรี่กลับไม่อยู่แล้ว โคลกลับมาที่กองถ่ายเพื่อเล่นหนัง แล้วโจดี้ก็บอกกับโคลว่าเราอาจไม่ต้องใช้ไรเดอร์แล้ว เพราะฉันเปลี่ยนบทหนัง โดยให้โคลเป็นนักแสดงนำแทน แล้วเขาต้องเล่นฉากนี้ให้จบภายใน 4 ชั่วโมง โคลก็ตอบตกลง ซึ่งมันเป็นฉากบู๊ที่ซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ โดยที่โคลรับบทเป็นคาวบอย และได้บู๊กับพวกเอเลี่ยน ซึ่งมันทำให้โจดี้กับโคลกลับมาสนิทกันอีกครั้ง จากการที่เขาเล่นหนังให้เธอครับ แล้วเมื่อถ่ายเสร็จ โจดี้ก็ได้ชวนโคลไปฉลองที่ร้านคาราโอเกะแถวนี้ และโคลก็ตอบตกลง เกลได้ให้ตั๋วเครื่องบินกับโคลแล้วก็บอกว่า ตอนนี้เรื่องมันเริ่มซีเรียสแล้ว และนายต้องออกไปจากที่นี่ โคลก็สังเกตเห็นว่าทีมงานคุยกันว่าถ้าไรเดอร์ไม่มาโผล่ในกองถ่ายในวันพรุ่งนี้ ค่ายหนังก็จะสั่งปิดกองถ่าย อนาคตการเป็นผู้กำกับหนังของโจดี้ก็จะจบลง แล้วโจดี้ก็ได้มาฉลองที่ร้านคาราโอเกะ และโคลได้มาหาทีมงานคนหนึ่งที่ชื่ออัลบา และก็ถามว่าพอจะรู้ไหมว่าไรเดอร์ไปไหน แล้วเธอก็ได้ให้มือถือของไรเดอร์กับโคล และทันใดนั้นครับ ก็มีคนขับรถขยะเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าเข้าไปช็อตที่คอของทั้งสองคน และพวกมันก็ได้ลักพาตัวอัลบาขึ้นรถไป โคลพยายามวิ่งตามรถขยะ โดยเขาได้เข้าไปในรถและขับตามรถขยะ เขาก็ได้ขับข้ามเนินเพื่อตามรถต่อไป และเขาก็ไปชนท้ายรถขยะ แต่มันก็ได้ตอบโต้ด้วยการเปิดฝาท้ายรถลงมาฟาดกระจกหน้าของโคลจนกระจกแตก โคลก็ได้สั่งหมาของอัลบาให้ไปงับที่เป้าของคนที่ลักพาตัวเจ้านายมันไป โคลก็ได้ปีนขึ้นมาบนกระโปรงรถ แล้วกระโดดไปที่รถขยะ โคลก็ได้ดึงตัวพวกมันมาครับ แล้วถามว่าไรเดอร์อยู่ไหน ก่อนที่มันจะตกจากรถลงไปฟาดกับถนน แล้วเหลือพวกมันอีกสองคน มันได้มาถีบโคลจนตัวของเขาเกือบตกจากรถ มันก็เลยเอาพลั่วมาทิ่มที่คอของเขา แต่หมาของอัลบาได้วิ่งมางับหลังมัน และช่วยเขาไว้ได้ทัน โคลได้เอาพลั่วเกี่ยวกับรถแล้วดึงตัวเองขึ้นมา แล้วก็เหยียบบนฝาถังขยะ แล้วไถลตัวเองไปตามพื้นถนน ขณะที่ในรถเนี่ยอัลบาพยายามแย่งพวงมาลัยจากคนขับ แต่แล้วก็ไม่สำเร็จ แต่โคลก็ได้ขึ้นมาในรถ แล้วสั่งให้หมาไปกัดคนขับ แล้วรถขยะก็ได้เลี้ยวทำให้กระบะท้ายพลิกหล่นลงมาบนพื้น มันได้โหนตัวลงมาถีบโคลแต่โคลก็ได้ถีบมันกลับไป แล้วมันก็ได้คล่อมตัวและต่อยเขาหลายต่อหลายครั้งครับ ขณะที่อัลบาได้ถีบคนขับทำให้รถเสียหลัก แต่ว่าโคลก็ได้กระโดดไปเกาะเสารถขยะไว้ได้ทัน และอัลบาก็ได้ถีบคนขับตกรถ แล้วก็มาขับแทน อัลบาเหยียบเบรกกระทันหัน แล้วโคลก็ได้ตกลงมาจากหน้ารถ แล้วก็กลิ้งไปกับพื้น เขาได้หยิบมือถือของไรเดอร์ แล้ววิ่งไปที่ร้านคาราโอเกะตามที่ได้สัญญากับโจดี้ไว้ครับ แต่เมื่อไปถึงก็พบว่าโจดี้ได้กลับไปแล้ว ในเมื่อโคลไม่รู้รหัสผ่านมือถือของไรเดอร์ เขาเลยพาแดนไปที่อพาร์ตเมนต์ของไรเดอร์ แล้วหาว่ารหัสผ่านคืออะไรครับ เพราะปกติเขาจะติด Post-it ไว้ทั่วอพาร์ตเมนต์ ทั้งคู่พยายามดู Post-it ทั้งหมดในบ้าน ก่อนที่แดนจะเจอ password แล้วก็เข้าไปในมือถือของเขาได้ครับ แล้วในมือถือเนี่ยก็มีคลิปในงานปาร์ตี้ที่ไรเดอร์เผลอฆ่าเฮนรี่ตาย แล้วเขาก็เอาศพของเฮนรี่แช่ไว้ในถังน้ำแข็งในอ่างอาบน้ำ แล้วข่าวก็ปรากฏบนทีวีว่าเกิดเหตุฆาตกรรมคนสนิทของไรเดอร์ และผู้ต้องสงสัยหลักก็คือโคลที่ถูกพบเห็นว่าออกมาจากห้องในโรงแรมที่เฮนรี่ตายจากกล้องวงจรปิด แล้วโคลก็ตัดสินใจโทรหาโจดี้ แต่ว่าเธอก็ตัดต่องานอยู่ทำให้เธอไม่รับสาย ก่อนโคลจะรู้ตัวว่ามีคนบุกมาที่บ้านของพวกเขาทำให้โคลและแดนต้องหาอาวุธมาป้องกันตัวครับ และพวกมันก็ได้บุกเข้ามาในบ้านของไรเดอร์ และเมื่อมันบุกเข้ามาแล้วโคลก็ได้เอาศอกกระแทกเข้าไปที่หน้าของมัน ส่วนแดนก็ได้เอาขวานที่เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากโยนไปที่หัวของคนที่บุกเข้ามาอีก ส่วนโคลได้โยนพวกมันตกบันไดลงไป แดนก็ได้ต่อสู้กับพวกมัน โคลก็ได้ยิงตอบโต้กับมัน แต่ว่าปืนของโคลมันเป็นปืนที่ไม่มีลูก ซึ่งมีเฉพาะเสียงเฉยๆ เพราะมันเป็นอุปกรณ์ประกอบฉาก แต่เขาก็ยิงออกไปแล้วสร้างความตกใจให้กับพวกมันได้มากครับ แล้วเขาก็ได้เอาปืนปลอมอันนั้นน่ะฟาดเข้าไปที่หน้าของพวกมันก่อนจะผลักมันให้กระแทกกับกระจก และทั้งตัวเขาและมันก็ได้ตกลงมายังชั้นล่างแต่เขาก็โดนไล่ยิงจากชั้นบนครับทำให้เขาต้องกลิ้งหนีไปเรื่อยๆ ส่วนแดนได้ยกนักฆ่าสาวแล้วโยนเธอข้ามเคาน์เตอร์จนเธอสลบลง แล้วพวกมันก็ตะโกนถามหามือถือจากโคลว่ามือถือของไรเดอร์อยู่ไหน แล้วโคลก็ได้ยื่นมือถือให้กับแดนและบอกว่าเราต้องเอามือถือไปให้ตำรวจแต่ทันใดนั้นน่ะมันก็ยิงปืนเฉียดทั้งสองคนทำให้มือถือตกลงกับพื้นครับ แล้วแดนก็ได้พุ่งเข้าไปที่หลังของมันและกดตัวมันไว้กับพื้นด้วยปืนแต่พวกที่บุกเข้ามาก็ยังไม่หมดแค่นั้นครับมีคนหนึ่งพุ่งเข้าไปกระแทกตัวโคลทะลุผนังมาที่ห้องอีกห้องหนึ่งแล้วชายคนที่ใช้ปืนลูกซองก็ได้คว่ำแดนลงได้และมันจะเอาปืนยิงไปที่เขาแต่ว่าโคลก็ได้โผล่ออกมาช่วยเขาได้ทันครับมันได้ยิงไปที่โคลแต่ก็ยิงไปติดผนังแล้วโคลก็สั่งให้หมาไปกัดแขนของมันก่อนที่มันจะไล่ยิงหมาแต่ก็ยิงไม่โดนครับแล้วโคลก็ได้เอาปืนจ่อไปที่ท้ายทอยของนักฆ่าและแดนก็ได้หยิบปืนของมันออกแล้วก็ได้เอาปืนกระทุ้งท้องของมัน และเมื่อแดนได้ออกไปเฝ้าด่านหน้านักฆ่าก็ได้ชิงปืนของโคลมาแล้วก็เอาปืนไปจ่อที่เขาแล้วก็ยิงออกไป3 นัด โคลก็ล้มลงแต่นักฆ่าไม่รู้เลยว่าปืนที่เขายิงไปเป็นปืนปลอมและโคลก็ได้ใช้ทักษะสตันล้มลงไปเหมือนกับว่าเขาโดนยิงจริงๆก่อนที่จะขึ้นมาข้างบนและพวกมันก็ได้ไล่ยิงเขาไปเรื่อยๆโคลก็ได้กระโดดลงมายังเรือลำหนึ่งแล้วก็พบกับไรเดอร์ซึ่งกำลังปาร์ตี้อยู่ในเรือครับโคลก็ถูกมัดเอาไว้กับเก้าอี้และก็โดนซ้อม ไรเดอร์ก็ขอมือถือจากโคลแต่โคลก็บอกว่ามือถือเนี่ยเป็นหลักฐานเดียวที่จะยืนยันว่าเขาไม่ได้ฆ่าเฮนรี่โคลก็รู้ว่าไรเดอร์เป็นคนกดปุ่มปลด safety ตอนที่เขาตกลงมาและทำให้โคลบาดเจ็บหนักไปกว่า1 ปี ไรเดอร์บอกว่าที่เขาทำก็เพราะว่าเขาต้องการดัดสันดานโคลพอนายเริ่มอวดเก่งขึ้นมาเหมือนกับเฮนรี่ที่มันตายไป แล้วเกลก็รู้ว่าไรเดอร์เป็นคนฆ่าเฮนรี่เกลเป็นคนจัดฉากให้นายเข้ามาที่โรงแรมและนายก็ติดกับแล้วในตอนนี้นายก็เป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งไปแล้วและพวกมันก็เอาน้ำมันมาราดตัวโคลและเมื่อมันได้จุดไฟแช็กเตรียมจะเผาเขาโคลซึ่งได้อมน้ำมันไว้อยู่ก็พ่นน้ำมันไปที่ไฟแช็กทำให้ตัวของพวกมันเกิดไฟลุกท่วม โคลก็ได้กระโดดเข้าไปที่เรือแล้วก็ขับเรือหนีโดยที่มือยังถูกมัดไว้กับเก้าอี้อยู่ พวกมันได้ขับเรือไล่ยิงเขาแต่โคลก็ได้ขับเรือข้ามพวกมันที่ท่าเรือไปได้แต่พวกมันก็ยังไล่ตามยิงเขาไม่เลิกแล้วเรือของโคลก็ได้มาจอดที่ท่าเรือแห่งหนึ่งซึ่งเขาก็ได้ก้มตัวลงเพื่อแอบการตามล่าของพวกมันครับ และโคลก็ได้โทรหาโจดี้เล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เขาเกิดอุบัติเหตุว่าจากเหตุการณ์นั้นน่ะทำให้ผมระลึกถึงตัวเองได้ว่าผมไม่ใช่คนพิเศษแล้วผมก็บาดเจ็บเป็นผมก็เลยคิดว่าผมอาจจะไม่คู่ควรกับคุณผมไม่ได้หายหน้าไปเฉพาะคุณแต่ผมก็หายหน้าไปจากทุกคนรวมถึงตัวเองด้วย และทั้งหมดที่ผมจะพูดก็คือ ผมขอโทษ ผมไม่ได้อยากให้คุณมาเจออะไรแบบนี้ และการเป็นสตันท์แมนนั้นมันเจ็บมากๆ แต่ไม่มีอะไรเจ็บเท่าไม่ได้อยู่กับคุณ และพวกมันก็ไล่ตามเขาทัน และก็ไล่ยิงเขา โคก็ได้บอกรักโจดี้ แล้วเรือของเขาก็ลุกเป็นไฟจากการที่มันไล่ยิงถังน้ำมันท้ายเรือ เขาได้ขับเรือพุ่งเข้าไปชนกับท่าเรือจนท่าเรือระเบิด และโคก็ได้สละชีวิตเพื่อให้นักแสดงนำได้เฉิดฉายอย่างที่เขาเคยทำมาตลอด พวกนักฆ่าได้โทรหาเกลและบอกว่าปิดจ็อบได้เลย มันตายไปแล้ว เกลก็ได้โทรหาโจดี้และบอกว่าโคตายแล้ว แต่ว่าวิชาสตันแมนก็ได้ช่วยชีวิตโคได้อีกครั้งครับ เขาว่ายน้ำและก็โผล่ขึ้นมาบนฝั่ง ระหว่างที่โจดี้ดูข่าวของโคอยู่นั้น ก็มีคนใส่ชุดเอเลี่ยนเข้ามาจับตัวเธอจากข้างหลังทำให้โจดี้ต่อยไปที่หน้าของมัน ก่อนที่จะเอาปากกาทิ่มเข้าไปที่ขา แล้วก็เอาแฟ้มฟาดไปที่มันซ้ำแล้วซ้ำเล่า รวมถึงได้เตะเข้าไปที่เป้าของมันอีกด้วยครับ แล้วเธอก็ได้เอาเชือกรัดคอเอเลี่ยนเอาไว้ แล้วทุ่มมันลงกับพื้น ก่อนที่เอเลี่ยนจะถอดหน้ากากออก แล้วนั่นก็คือโค โคบอกว่าคุณเล่นคิวบูได้ดีมาก แล้วโคก็เล่าให้ฟังว่าไรเดอร์เป็นคนฆ่าเฮนรี่และโยนความผิดให้กับผม ส่วนโทรศัพท์มือถือที่ยืนยันว่าผมไม่ได้เป็นคนฆ่านั้นน่ะพังไปแล้ว แล้วถ้าทุกคนรู้ว่าผมตายไรเดอร์ก็จะกลับมาถ่ายหนัง และโปรเจกต์ของคุณก็จะได้ไปต่อ แล้วโจดี้ก็ถามว่านายทำบ้าอะไรอย่างนี้ มันก็แค่หนังโง่ๆของฉัน นายไม่ต้องทำเพื่อฉันขนาดนี้หรอก แต่โคก็บอกว่านี่มันหนังเรื่องแรกของคุณเลยนะ คุณต้องมีพระเอก ส่วนผมน่ะไม่เป็นไรหรอก แล้วเกลก็ได้มาเคาะประตูรถโจดี้ แล้วโคก็ได้ไปแอบอยู่ในรถ เกลก็บอกว่าฉันตามไรเดอร์ให้กลับมาถ่ายได้แล้ว และเมื่อเกลกลับไป เขาได้มาบอกว่าคุณไปถ่ายหนังให้จบสิ แต่โจดี้ก็ได้บอกว่าฉันต้องช่วยคุณก่อน โดยโจดี้วางแผนว่าในฉากฉากหนึ่งเราจะกันเขาไว้เพื่อให้เขาสารภาพผิด โดยฉันจะเขียนบทให้เขาเล่นตามบท แล้วเขาก็เสนอว่าให้เขาเล่นบทสตันเอง จากนั้นก็อัดเขาให้เละ และไรเดอร์ก็ได้กลับมาเล่นหนังเองอีกครั้ง และโจดี้ก็บอกกับไรเดอร์ว่าเหลือฉากสำคัญอีกฉากเดียว นั่นก็คือฉากขับรถ และฉันก็อยากให้นายเล่นด้วยตัวเอง แล้วทีมกองถ่ายก็ได้มาเซตระเบิดเอาไว้ แล้วโจดี้ก็เอากุญแจมือมาใส่มือของไรเดอร์ และก็บอกว่าเพื่อความท้าทาย แล้วด้วยอีโก้ของไรเดอร์ทำให้เขายอมเล่นด้วยตัวเอง แล้วก็ถึงเวลาถ่ายทำโคลซึ่งอยู่ในชุดเอเลี่ยน ก็ได้เข้ามานั่งในรถข้างๆกับไรเดอร์ครับ แล้วโคลก็เอาพวงมาลัยไปเสียบที่ที่นั่งของเขา ก่อนกองถ่ายจะเปิดฉากกั้นออก แล้วโคลก็ได้ขับรถหนีไป ส่วนพวกลูกสมุนของไรเดอร์เมื่อเห็นโคลพวกเขาก็ได้ขับรถไล่ตามรถของโคล โคลได้ขับรถหนีไป ส่วนแดนก็ได้สั่งให้กดระเบิด เมื่อรถของลูกน้องไรเดอร์ขับผ่านทำให้รถของพวกมันพลิกคว่ำกันทั้งหมดครับ ส่วนโคลได้ขับรถพาไรเดอร์ขับผาดโผนไปเรื่อยๆ แล้วเขาจะขับรถข้ามหน้าผา แล้วโคลก็ได้บอกว่าฉันเจ็บเพื่อนายมาเยอะแล้ว หลังจากเนี้ยนายต้องแสดงด้วยตัวเองสักที แต่ไรเดอร์ก็ไม่ยอมครับ แล้วโคลก็บอกว่าทางเดียวที่นายจะรอดก็คือ นายต้องสารภาพว่านายทำอะไรไปบ้าง แล้วไรเดอร์ก็สารภาพทุกอย่างว่าเขาเป็นคนฆ่าเฮนรี่และโยนความผิดให้กับโคลและเมื่อเขาสารภาพจนหมด โคลก็ถามว่าได้อัดไว้ไหมโจดี้ ก่อนที่โจดี้จะบอกว่าเราอัดไว้ทั้งหมดแล้ว แล้วโคลก็ขับรถข้ามหน้าผา แล้วรถก็ตกมาที่อีกฝั่งหนึ่งได้อย่างสวยงาม เกลได้เอาปืนจ่อทีมงานของโจดี้และก็บอกว่าส่งเทปนั่นนะมาให้ฉัน โจดี้ก็ชกไปที่หน้าของเกล ทีมสตันก็ได้มาสู้กับลูกน้องของไรเดอร์อย่างเมามัน แดนได้จับมันทุ่มไปใส่รถ แล้วลูกน้องของเกลได้มาจับตัวจูดี้เอาไว้ ส่วนไรเดอร์ก็ได้ใช้จังหวะนี้วิ่งหนีเขาไป และทีมสตันได้เอาเชือกไปเกี่ยวกับกระเป๋าของลูกน้องของไรเดอร์ แล้วใช้มอเตอร์ไซค์ขับลากเขาไปกับพื้น ส่วนเกลก็ได้ขับรถหนีครับ แล้วโจดี้ได้เอาไม้ฟาดไปที่ลูกน้องของเกล ส่วนเกลกับไรเดอร์ก็ได้หนีขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีไป แล้วโคลก็ได้ให้โจดี้ขับรถถ่ายทำ แล้วตัวโคลก็ได้ขึ้นไปบนเครนถ่ายหนัง ส่วนแดนได้มาชกกับลูกน้องของไรเดอร์ แล้วเขาก็ส่งสัญญาณให้ทีมสตันดึงสายสลิง ให้ดึงลูกน้องของไรเดอร์ขึ้นไปด้านบน โคลก็ได้กระโดดจากเครนถ่ายทำขึ้นไปเกาะที่เฮลิคอปเตอร์ แล้วเขาก็พุ่งไปต่อยไรเดอร์ โคลก็ทำท่าเหมือนจะตก แต่แล้วเขาก็ดีดตัวเองกลับขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ได้ ก่อนที่ทีมสตันจะช่วยเขา โดยการกางผ้ารองรับการกระแทกไว้ด้านล่าง แล้วไรเดอร์ก็ถีบโคลจนตกจากเฮลิคอปเตอร์ แต่เขาก็เกาะฐานเฮลิคอปเตอร์ไว้ได้ ส่วนทีมสตันเพื่อนของเขาได้เอาผ้ารองรับการกระแทก ขับรถตามเฮลิคอปเตอร์ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเขาก็ได้ขึ้นมาบนเครื่องบินครับ แล้วพยายามแย่งหลักฐานที่ไรเดอร์สารภาพผิด เขาก็ได้ปัดปืนของเกลหลุดจากมือ ส่วนปืนก็อยู่ในมือของไรเดอร์ เกลสั่งให้ไรเดอร์เอาปืนยิงโคลแต่ไรเดอร์ก็บอกว่าเขาเป็นนักแสดงแทนที่ดีที่สุดของผม แล้วเกลก็ได้แย่งปืนจากเขามาแทน และเอามาจ่อที่หน้าของโคล โคลก็บอกว่าปืนนั่นน่ะไม่มีลูก ก่อนที่เขาจะชูนิ้วกลางใส่สองคน แล้วกระโดดลงมาจากเครื่องบิน พร้อมกับหลักฐานเทปสารภาพผิดของไรเดอร์ ก่อนที่โคลกับโจดี้จะได้เริ่มต้นความรักกันใหม่อีกครั้ง แล้วหนังก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนัง The Fall Guy ปี 2024 เมื่อสุดยอดสตันท์แมนที่หมดไฟ ถูกทาบทามให้กลับมารับบทอีกครั้ง หลังจากที่นักแสดงหลักที่วางไว้หายตัวไปอย่างลึกลับ เขาจึงต้องมารับบทแทน และทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ แต่ทว่าเรื่องราวมันกลับมีมากกว่านั้น ใครที่ชอบหนังแนวนี้ไปติดตามดูเรื่องเต็มกันได้เลย หากชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Movie4U ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ